การพูดคุยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะท่านผลจากการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยส่งผลต่อพี่น้องประชาชนคือสามารถตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของคนในพื้นที่ได้หรือไม่อย่างไรคะท่าน
ครับก็ เรื่องของการตอบโจทย์พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเราคำนึงมาตั้งแต่แรกเลยเพราะนั้นพอเรา
ค่ะ
ได้เริ่มดำเนินการของคณะพูดคุยเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำก็คือว่าการไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับในทุกภาคส่วน เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนำข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะและก็ความต้องการของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาเป็นประเด็นหรือว่าเป็นหัวข้อในการพูดคุยซึ่งเราสังเกตได้ว่าในหัวข้อการพูดคุยนี้ก็จะมีในเรื่องของการลดความรุนแรง
อืม
ซึ่งเป็นความต้องการลำดับเร่งด่วนเลยของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับเพราะนั้นประเด็นพวกนี้มันก็มาจากพี่น้องประชาชนโดยตรงอยู่แล้วนะครับในการประชุมหรือว่าการบรรลุ
อืม
JCPP ก็เป็นการต่อยอดจากทั้ง3ประเด็นที่เราได้กล่าวไปนะครับก็คือในเรื่องของการลดความรุนแรงการปรึกษาหารือกับประชาชนในพื้นที่แล้วก็การหาทางออกทางการเมืองโดยเราก็จะมีห้วงเวลาทำแผนอย่างที่ได้เรียนทางผู้ดำเนินรายการไปแล้วว่า4เดือนนะครับตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาแล้วก็จะมีการที่จะเรียกประชุมคณะใหญ่เพื่อเห็นชอบในแผนร่วมกันนี้ก็ในเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งตรงนี้พอถ้า
ค่ะ
JCP เป็นการบรรลุตามแผนเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนเลยทั้งในด้านสันติภาพเชิงลบก็คือในเรื่องของการลดความรุนแรงเนี่ยนะเราจะเห็นผลได้ทันทีถ้าเราเห็นชอบร่วมกันเนี่ยความรุนแรงก็จะเริ่มลดลงนะครับจนกระทั่งในถึงปีธันวาคม67เนี่ยก็ความรุนแรงก็จะยุติหรือเกือบยุติหรือเกือบยุติลงไปนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีสันติภาพเชิงบวกเพราะในห้วงเวลาดังกล่าวก็จะมีการปรึกษาหารือร่วมกันนะกับประชาชนในพื้นที่กับกลุ่มขบวนการเพื่อหาทางออกทางการเมืองซึ่งเป็นปัญหารากเหง้าของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะนั้นก็ถือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ขบวนการพวกนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์เพราะว่าเป็นการนำความคิดความเห็นของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาดำเนินการ
ค่ะก็เป็นการสานต่อการดำเนินงานไปเรื่อยๆเปลี่ยนจากทิศทางทางการลบแล้วก็เป็นแผนทางการบวกก็เกิดสันติภาพให้กับประชาชนในพื้นที่ทีนี้ค่ะท่านเมื่อมองว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีเข้ามามีส่วนร่วมแล้วท่านมองว่าองค์กรอื่นๆทุกภาคส่วนในพื้นที่หรือว่าสามารถเปิดเป็นเวทีของภาคประชาชนนะคะมาพูดคุยร่วมกันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่เพื่อแสวงหาทางออกที่แท้จริงอันนี้ในอนาคตมีแผนจะทำแบบนี้ไหมคะท่าน
ครับใน JCPP ก็มีแผนอยู่แล้วครับเรื่องของการปรึกษาหารือกับประชาชนในพื้นที่นะครับตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอาจจะมีคณะทำงานขึ้นมาเพื่อคุยกันว่าเราจะวางแผนในการปรึกษาหารือกับพี่น้องประชาชนในรูปแบบใดนะครับอาจจะเป็นรูปของออนไลน์ก็ตามรูปของแบบวงสัมมนาวงเสวนาในทางปิดก็ตามวงเสวนาในทางเปิดก็ตามหรือว่าวิธีการอื่นๆนะครับที่เราจะพูดคุยกันเพื่อนำข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะและก็การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยมาร่วม
ค่ะ อืม
การหาทางออกนะครับ
ค่ะคือสามารถทำได้ทุกภาคส่วนรวมทั้งภาคประชาชนเองร่วมด้วยช่วยกันในการหาทางออกเป็นไปตามแนวทางของคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขนั่นเองนะคะค่ะทีนี้ค่ะท่านคะอย่างที่เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยคู่ขัดแย้งที่เด่นชัดตอนนี้คือรัฐบาลไทยกับทางฝ่ายของ BRN แล้วก็มองว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุใดก็แล้วแต่แต่ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่เกิดเหตุนะคะซึ่งเราจะไม่มองในเรื่องของปัญหาแต่เราจะมองในแนวทางของการแก้ไขปัญหาค่ะท่านที่สามารถกระทำได้เองในพื้นที่ดิฉันอยากจะให้ท่านค่ะสะท้อนถึงการดำเนินงานแก้ไขปัญหาในพื้นที่ที่จะร่วมกันส่งผลดีต่อพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับปัจจุบันการพูดคุยเนี่ยเราก็พูดคุยกับกลุ่ม BRN
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่ากลุ่ม BRN ก็เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าใช้ความรุนแรงนะครับเป็นเครื่องมือ นะครับในการที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยแต่อย่างไรก็ดีเราก็ดำรงความมุ่งหมายนะครับที่จะให้ทุกกลุ่มเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการนะเพื่อเป็นการหาทางออกอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งภาคประชาชนเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาแนวทางการสนับสนุนหรือความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนำความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเข้ามาเพื่อใช้ในการดำเนินการในการแสวงหาทางออกเพราะว่าการแสวงหาทางออกพวกนี้หรือว่าการพูดคุยจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าปราศจากความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากฝ่าย BRN มีฝ่ายอื่นที่มีแผนหรือว่าเริ่มมีการติดต่อเข้ามาพูดคุยบ้างไหมคะท่าน
คือตอนนี้ ผมว่าทุกฝ่ายนะครับกำลังพยายามที่จะนำทุกกลุ่มนะครับเข้ามาร่วมในกระบวนการพูดคุยอยู่ครับ
ค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเมื่อมีปัญหาสิ่งสำคัญที่ดีที่สุดคือเราต้องร่วมพูดคุยซึ่งกันและกันหาข้อยุติข้อที่จะแบบเป็นสิ้นสุดของจุดขัดแย้งแล้วก็มาร่วมมือกันในการพัฒนาในพื้นที่นะคะทีนี้ค่ะท่านคะจากสถานการณ์ในภาพรวมของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันตอนนี้ในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะแล้วก็เป็นเหตุมาจากปัจจัยร่วมเป็นผลมาจากปัจจัยร่วมใดที่เราได้ทำการร่วมกันในอดีตคะ
จากการติดตามในภาพรวมนะครับของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสิ่งแรกที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าสถานการณ์ของความรุนแรงนะครับมันลดลงอย่างค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยความรุนแรงก็อยู่ประมาณเฉลี่ยก็100 ครั้งนะครับต่อปี
อืม
ซึ่งก็เทียบเท่ากับเมื่อก่อนเหตุการณ์ใหญ่ปี 47 นะครับก็ถือว่าสถานการณ์ความรุนแรงเนี่ยค่อนข้างลดลงนะเกือบเป็นปกตินะครับในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนะครับก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับจะสังเกตว่าประชาชนก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะกับกระบวนการสำหรับเรื่องความรุนแรงเนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับพี่ก็ยังมีอยู่ยังมีเกิดขึ้นอยู่แต่ว่าจะสังเกตเห็นได้ว่าความรุนแรงมันจะแปรเปลี่ยนจาก ปัจจุบันเนี่ยความรุนแรงมักจะเกิดกับเจ้าที่ของรัฐนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะสร้างความรุนแรงให้กับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ก็เป็นทิศทางแนวโน้มที่ดีนะครับ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีทิศทางแนวโน้มที่ดีนะคะมีการพูดคุยไม่ว่าจะแค่กับองค์กรเท่านั้นแต่ว่าพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ด้วยในการแก้ไขปัญหาร่วมกันสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะขอให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อร่วมมือร่วมใจกันร่วมแรงส่งพลังใจในฐานะคนไทยทุกภาคส่วนทุกศาสนาไปยังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะท่านคะ
ครับอันดับแรกก็ในฐานะพูดคุยก็อยากให้พี่น้องให้การสนับสนุนนะครับต่อกระบวนการพูดคุยเพราะว่ากระบวนการพูดคุยเนี่ยมันเป็นกระบวนการสันติวิธี
ค่ะ
แล้วก็เป็นแนวทางที่จะสามารถแสวงหาทางออกได้อย่าง ยั่งยืนนะครับแล้วก็ประเด็นที่2ก็อยาก เชิญชวนพี่น้องนะครับให้เข้ามามีส่วนช่วยสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมกับกระบวนการพูดคุยเพราะว่ากระบวนการพูดคุยว่ากันไปตามจริงแล้วก็เหมือนเป็นกระบวนการของพี่น้องประชาชนแล้วก็ถ้าผลสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ดีก็จะเป็นความสำเร็จของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนให้การสนับสนุน ก็ถึงแม้ว่ากระบวนการพูดคุยเนี่ยมันจะมีปัญหาเป็นระยะระยะนะครับอย่างช่วงที่ผมทำงานมาก็มีทั้งปัญหาโควิดก็ตาม
ค่ะ
ปัญหาการเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองก็ตามก็จะเป็นอุปสรรค ขัดขวางกระบวนการพูดคุยเนี่ยมันให้ดำเนินการได้อย่างล่าช้าหรือบางครั้งก็ต้องหยุดชะงักลงก็อยากให้พี่น้องได้เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนกระบวนการให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีครับขอบคุณ
ค่ะก็สำหรับการดำเนินงานนะคะจะเป็นไปเพียงแค่คณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ดำเนินการเพียงหน่วยงานเดียวไม่ได้นะคะต้องอาศัยการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมสนับสนุนกันนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะให้ยุติข้อขัดแย้งแล้วก็สร้างสันติสุขที่เกิดขึ้นอย่างถาวรในพื้นที่อย่างแท้จริงนะคะวันนี้ทางรายการของเราค่ะขอขอบพระคุณท่านพลเอกวัลลภ รักเสนาะหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ